จนสามารถทำลายม่านแห่งอวิชชาที่หุ้มห่อจิตอยู่ วิชชาเข้าแทนที่ เพราะฉะนั้นตอนนี้แหละนิโรธวารมันเกิดขึ้นก็คือนิพพานมันเกิดขึ้นแล้วในจิต เจ้าพระคุณท่านอาจารย์สวนโมกข์ท่านจึงมักจะพูดว่า นิพพานนี้ สามารถทำให้เกิดได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ หมายความว่าอย่างไร ที่นี่ก็คือที่ใจนั่นแหละค่ะสิ่งที่สมมุติเรียกกันว่าใจที่ภายใน เดี๋ยวนี้ก็คือในปัจจุบันขณะนี้อย่าไปรอคอยว่าให้ตายซะก่อนเถอะท่านถึงจะไปนิพพาน อย่าอย่าคอยอย่างนั้นนะคะเพราะเราจะไม่รู้เลยเมื่อเกิดความตายเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะไปไหน เพราะฉะนั้นขอจงได้รีบทำ รีบทำให้เกิดขึ้นที่นี่และเดี๋ยวนี้ด้วยวิธีใดก็ดังที่พูดมาแล้วนะคะเดี๋ยวพูดซ้ำอีกก็จะว่าพูดซ้ำซาก แต่ก็หนีไม่พ้นที่จะต้องศึกษาปฏิบัติในเรื่องของอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทแล้วก็กฎไตรลักษณ์แล้วก็กฎอิทัปปัจจยตาให้ชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นแล้วนิพพานก็จะบังเกิดขึ้นอย่างถาวรได้เป็นแน่นอนทีเดียวนะคะ ท่านก็แนะนำพอเพื่อเป็นกำลังใจว่า ในการที่จะทำนิพพานให้เกิดขึ้นได้ที่ที่นี่และเดี๋ยวนี้นั้น ถ้าจะมาอธิบายเป็นคำพูดกันก็อาจจะอธิบายได้ว่าจะเกิดขึ้นได้เป็นสามอย่างหรือสามระยะ ระยะแรกท่านเรียกว่า ตทังคะนิพพาน สะกดด้วยตอเต่าทอทหารหันอากาศงองูคอควายตทังคะนิพพาน หรือ สามายิกะนิพพาน สอเสือสระอา มอม้าสระอา ยอยักษ์สระอิกอสามายิกะนิพพาน นี่เป็นเรียกว่าเป็นระยะแรกนะคะที่มักจะเกิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ท่านหมายความว่าที่เรียกว่าตทังคนิพพานหรือสามายิกนิพ สามายิกนิพพานนี้ถ้าอธิบายก็คือลักษณะภาวะของจิต ที่มันเกิดว่างจากกิเลสขึ้นมาชั่วขณะ บางทีอาจจะชั่วขณะสั้นๆชั่วอึดใจใหญ่ๆ เพราะบังเกิดบังเอิญเกิดความประจวบเหมาะขึ้นเช่นสถานที่ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ไปอยู่ในสถานที่ที่สงบเย็นสงัดแต่ลำพังผู้เดียวนั่งอยู่ข้างชายทะเลหรือว่าในป่าโปร่ง หรือได้เสวนากับสัตบุรุษคือได้ฟังท่านบัณฑิตท่านพูดคุยสนทนาในเรื่องของธรรมะฟังแล้วก็รู้สึกรื่นรมใจเบิกบานใจในขณะนั้นจิตมันก็มีความสะอาดมีความเย็นมีความสว่างมีความสงบขึ้น ชั่วขณะในขณะนั้น แต่มันไม่อยู่นาน พอพ้นช่วงนั้นไปแล้วมันก็กลับมาวุ่นวายยุ่งเหยิงสับสับสนเรียกว่ามาร้อนเร่าอีกเหมือนเดิมท่านจึงเรียกภาวะที่เกิดขึ้นชั่วขณะของความว่างอย่างนี้ว่าตทังคนิพพานหรือสามายิกนิพพานเป็นนิพพานที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะคะ ทีนี้ระยะที่สองท่านเรียกว่า วิกขัมภนนิพพาน วแหวนสระอิกอ ขอไข่หันอากาศมอ แล้วก็พอพัญญานอหนูวิกขัมภนนิพพาน นั่นหมายความถึงภาวะของจิตที่ก็ว่างจากกิเลส คือไม่มีกิเลสตัณหาอุปาทานเข้ามารบกวนโดยการบังคับจิตไว้ การที่จะบังคับจิตให้ว่างได้ชั่วขณะอย่างนี้ก็ด้วยการทำจิตภาวนา หรือสมาธิภาวนา ท่านที่คุ้นเคยกับการทำสมาธิภาวนาก็คงนึกได้ใช่ไหมคะ ขณะใดที่จิตของเราพร้อมในการที่จะทำสมาธิภาวนา นั่ง สงบ กายก็พร้อมจิตก็พร้อมเรียกว่าไม่เอาความวิตกกังวลใดๆเข้ามาเลยอยู่กับลมหายใจที่เป็นเครื่องกำหนดในการทำสมาธิ แล้วจิตนี้ก็ค่อยๆรวมจากที่หลวมๆเหมือนกำมือหลวมๆเนี่ยนะคะค่อยๆแน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้าจนกระทั่งเป็นกำหมัดที่เป็นกำกำเดียวนะคะสนิทนิ่ง ดิ่งเดียว ในขณะนั้น จิต บริสุทธิ์สะอาด แล้วก็หนักแน่นแล้วก็มั่นคง ในขณะนั้นแหละ จิตก็มีความสงบเย็น แล้วก็นิ่ง แล้วก็ดับ เสียซึ่งความร้อนไม่มารบกวนเลย ท่านก็เรียกว่า เป็น นิพพานที่บังคับเอาไว้โดยการบังคับเอาไว้ด้วยการทำสมาธิภาวนาแต่มันก็อยู่ได้ชั่วขณะพอออกจากสมาธิแล้วจิตก็อาจจะกลับไปกลับไปสู่ความร้อนความสับสนยุ่งเหยิงเหมือนเดิมอีก เพราะฉะนั้นก็อย่าอย่าวางใจนะคะเอาแต่เพียงว่าเมื่อเกิดตทังคนิพพานคือนิพพานโดยบังเอิญหรือวิกขัมภนนิพพานนิพพานโดยบังคับเอาไว้ ก็ให้รู้แต่เพียงว่าอ๋อรสชาติของนิพพานคือความเย็นดับสนิทเป็นอย่างนี้เราได้ลิ้มรสแล้ว แล้วก็ทำจิตใจให้ ปิติยินดีชื่นชมซาบซ่านกับอารมณ์ของนิพพานคือภาวะแห่งนิพพานที่เกิดขึ้นจะได้มีกำลังใจที่จะพัฒนา เพิ่มพูนความสงบเย็นดับสนิทที่มีลักษณะเช่นนั้นให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ก็ด้วยการปฏิบัติจิตภาวนาพร้อมๆกับการทำวิปัสสนาด้วยอะไรล่ะก็ด้วยการศึกษาปฏิจจสมุปบาทอย่างที่ว่าแล้วนี่แหละค่ะศึกษาทบทวนไปมาทบทวนไปมาจนสามารถขับไล่อวิชชาออก สิ้นเหลือแต่วิชา ตอนนี้แหละก็จะเป็นสมุจเฉทนิพพาน สอเสือมอม้าสระอุจอจาน สระเอชอชิงทอทหาร สมุจเฉทนิพพาน คือหมายความถึงการที่ตัดกิเลสตัณหาอุปาทานเด็ดขาด เป็นความดับกิเลสตัณหาอุปาทานสิ้นเชิง อวิชชาก็ถูกตัดขาดทำลายล้าง เรียกว่ารากเหง้าไม่มีเหลือวิชาเข้าไปส่องสว่างในจิตเต็มที่ก็มีแต่ภาวะแห่งนิโรธเกิดขึ้นภายใน ตอนนี้แหละท่านเรียกว่าเป็นการตัดรากเหง้าของกิเลสตัณหาอุปาทานด้วยอำนาจของวิปัสสนา คือด้วยอำนาจของปัญญาที่พัฒนาแล้วจนมีความคมเฉียบตัดได้เด็ดขาดพร้อมกับมีน้ำหนักที่จะฟันลงไปคือด้วยอำนาจของสมาธิจึงเป็นนิพพานที่เด็ดขาดแล้วก็เป็นนิพพานที่นิรันดร์ นี่ก็เรียกว่าความหมายของนิพพานที่จะบังเกิดขึ้นได้อย่างไรและบังเกิดขึ้นได้อย่างนิรันดรนั้นมีลักษณะอย่างไรและจะทำได้อย่างไร ก็หวังว่าจะลองดูนะคะเพราะนิพพานอยู่ที่นี่เองสังสารวัฏอยู่ที่ใดนิพพานก็อยู่ที่นั่น ฉะนั้นเมื่อสังสารวัฏเกิดขึ้นได้เราเป็นมนุษย์ผู้มีสติปัญญาทำไมจึงจะทำนิพพานให้บังเกิดขึ้นไม่ได้ ก็หวังว่าคงจะได้พยายามทดลองเพื่อให้ถึงซึ่งความเย็นดับสนิทและความมีชีวิตเย็นอยู่เป็นนิจนิรันดร์ธรรมสวัสดีค่ะ
อยู่ไปไม่มีตา